มาลุยกันต่อเลยครับ กับ Mirrors ภาคที่สอง เรื่องราวความสยองยังไม่จบลง โดยภาคนี้หนังได้เล่าถึงแม็กผู้ชายคนหนึ่งที่เพิ่งรอดตายจากอุบัติเหตุแต่เขาก็สูญเสียบุคคลสำคัญซึ่งเป็นคู่หมั้นที่จะแต่งงานเร็วๆนี้ และเหตุการณ์ในวันนั้นก็ส่งผลให้เขามีอารมณ์แปรปรวน จนต้องเข้ารับการบำบัดทางจิตขณะเดียวกัน เขาก็ได้รับสายจากพ่อที่โทรเข้ามา ซึ่งพ่อได้บอกว่าตั้งแต่วันนี้พ่อจะให้เขามาเป็นยามแทนพนักงานคนเก่าที่ลาออกอย่างกระทันหันและบริษัทที่เขาจะได้ไปทำงาน ก็คือบริษัทเมฟลาเวอร์ที่กำลังจะเปิดสาขาใหม่ ซึ่งเจ้าของบริษัทก็คือพ่อของเขานั่นเองเขาที่ขัดอะไรไม่ได้ จึงจำใจรับงานนี้นะครับ วันต่อมา แม็กก็ได้เดินทางไปที่บริษัทและพ่อก็แนะนำคนอื่นๆให้กับเขาได้รู้จักพอทักทายกันเสร็จทุกคนก็ได้แยกย้ายกันไปทำงาน โดยแม็กได้เข้าไปในห้องพักส่วนตัวแต่ขณะที่เขากำลังจะกินกาแฟ จู่ๆเขาก็เห็นว่ามีผีตนหนึ่ง ได้โผล่มาที่ด้านหลังเขาที่ตกใจจึงรีบหันกลับไปดูแต่ปรากฏว่ามันไม่มีอะไรนะครับพอถึงตอนค่ำแม็กก็ได้เข้าไปในห้องควบคุมเพื่อที่เขาจะดูกล้องวงจรปิดและจู่ๆเขาก็ได้พบกับข้อมูลบางอย่าง ซึ่งเป็นข้อมูลของชาวยามคนก่อนที่ลาออกไป พอเขาได้เปิดดูเขาก็เห็นว่ามันเป็นคลิปในห้องน้ำของผู้หญิงแต่ยังไม่ทันจะถึงไหน เคนเลอร์ผู้จัดการห้างก็ได้เข้ามาทักนั่นจึงทำให้เขาต้องรีบปิดคลิปนั้นทันที ต่อมา แม็กก็ได้เดินตรวจดูความเรียบร้อย และจู่ๆเขาก็ได้พบกับบางอย่างแปลกๆเขาเห็นว่าในกระจกมันมีภาพผู้หญิงคนหนึ่งได้ปรากฏขึ้นมา ซึ่งเขาก็จำได้ ว่าเธอคือเจนน่าผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัทนี้แต่เขาก็งง ว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไง หนังก็ทำให้เราเห็นว่าตอนนี้เจนน่ากำลังถูกผีร้ายเล่นงานนะครับซึ่งผีร้ายก็สิงอยู่ในกระจกอย่างกับภาคแรกนั่นเอง พอถึงตอนเช้าข่าวการตายของเธอก็ดังไปทั่วบริษัทแม็กที่บังเอิญไปได้ยินเขาก็รู้สึกว่ามันแปลกๆและตอนนั้นเขาก็เห็นว่าในกระจกได้มีผีผู้หญิงปรากฏตัวขึ้นมา แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร เขาที่เริ่มสับสนจึงไปปรึกษากับดอกเตอร์โบมอน ว่าสิ่งที่เห็นในตอนนี้เขานั้นคิดไปเองหรือเปล่า แต่ดอกเตอร์โบมอน ก็ไม่สามารถให้คำตอบกับเรื่องนี้ได้ พอถึงตอนค่ำเขาก็ได้กลับมาทำงานตามปกติและเขาก็ได้เดินตรวจดูภายในตัวอาคาร แต่จู่ๆเขาก็เห็นว่าในกระจกมันมีภาพของไรอัน รองประธานบริษัทนี้ได้ถูกอะไรบางอย่างเล่นงาน เขาจึงคิดว่าสิ่งที่เห็นมันกำลังจะเกิดขึ้นกับไรอันเหมือนกับเจนน่าที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้เขาจึงรีบไปค้นเอกสารเพื่อหาทางติดต่อไรอันแต่ถึงจะโทรยังไง ไรอันก็ไม่รับสาย นั่นจึงทำให้เขาได้รีบเดินทางไปที่บ้านหลังนั้น แต่พอไปถึงเขาก็เห็นว่ามีตำรวจกับชาวบ้านอยู่เต็มไปหมด แน่นอนครับตอนนี้ไรอันได้เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อย หัวหน้าตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ เขาก็เห็นว่าแม็กมีท่าทีลุกลี้ลุกลนแถมแขวนป้ายของบริษัทเมฟลาเวอร์ ซึ่งเป็นที่ทำงานของไรอัน ตำรวจจึงคิดว่าเขาน่าจะมีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้ ขณะเดียวกัน แม็กก็ได้โทรไปหาพ่อเพื่อที่เขาจะขอลาออกเขาบอกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัย แต่ในตอนนั้นเขาก็เห็นว่าน้ำที่อยู่บนพื้นมันสะท้อนเงาของพ่อที่ถูกอะไรบางอย่างเล่นงาน นั่นจึงทำให้เขา ได้รีบกลับไปที่บ้านทันที แน่นอนครับตอนนี้พ่อกำลังจะถูกผีร้ายเล่นงานจริงๆโชคดีที่แม็กได้กลับมาทันเวลาพอดี เขาที่เดินเข้ามาในบ้าน ผีร้ายตนนั้นจึงไม่สามารถทำร้ายพ่อของเขาได้ ตัดฉากกลับมาที่บริษัทตอนนี้แม็กก็ได้พบกับหัวหน้าตำรวจซึ่งพวกเขาก็ได้ถามว่าที่แม็กเดินทางไปที่บ้านของไรอันเพื่อจุดประสงค์อะไร แม็กก็พยายามจะอธิบาย ว่าเขาเห็นบางอย่างก่อนที่ไรอันจะถูกฆ่าตายแต่เขาไม่สามารถเล่าให้ใครฟังได้ เพราะคนอื่นจะหาว่าเขาบ้า ตำรวจจึงได้ถาม ว่าถ้ารู้แบบนั้นทำไมไม่ใช้โทรศัพท์เขาก็บอกนะครับว่าเขาโทรไปแล้วแต่ไรอันก็ไม่รับสาย ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปเช็คดูซึ่งเวลาโทรเข้าก็น่าจะเป็นเวลาเดียวกันกับที่ไรอันได้ถูกบางอย่างเล่นงาน หลังจากคุยกันเสร็จแม็กก็อยากจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่ เขาจึงเดินไปที่หน้ากระจกแล้วถามว่าคุณต้องการอะไร จู่ๆกระจกบานนั้นก็สะท้อนแสงไฟออกมา แม็กที่เดินตามแสงนั้นไป เขาก็ได้พบกับกล่องเอกสารซึ่งเป็นของเอเลนอร์พนักงานสาวที่หายตัวไปก่อนหน้านี้ และเขาก็จำได้ ว่าเขาเคยเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง มาติดใบประกาศที่หน้าบริษัทเขาจึงรีบติดต่อไปหาเธอทันที และพอได้เจอหน้ากัน ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าเธอชื่ออลิซาเบธซึ่งเป็นพี่สาวของเอเลนอร์นะครับแม็กจึงได้เล่าอะไรบางอย่างให้กับเธอฟังเขาบอกว่าตั้งแต่วันแรกที่มาทำงาน เขาเห็นเอเลนอร์ปรากฏตัวอยู่ที่ด้านหลังแต่ตอนนั้นเขาก็ยังไม่แน่ใจ จนเวลาผ่านไปหลายวัน เขาก็เริ่มเห็นเธอชัดขึ้นกว่าเดิม และที่เป็นแบบนี้ก็น่าจะเกิดจากเขาเคยผ่านความตายมาแล้วครั้งหนึ่ง จากนั้นเขาก็ได้ถามว่าเอเลนอร์หายไปตั้งแต่ตอนไหน เธอก็บอกนะครับว่าหายไปประมาณสองเดือนแล้วซึ่งวันนั้นเป็นวันที่บริษัทจัดงานเลี้ยงเธอพยายามออกตามหา แต่ก็ยังไร้วี่แววที่จะเจอ จนเธอคิดว่าบางที น้องสาวของเธออาจเสียชีวิตไปแล้วก็เป็นได้ พอได้ยินแบบนั้นแม็กก็รีบกลับมาที่ทำงาน แล้วเขาก็เปิดดูกล้องวงจรปิดจนเขาไปพบว่ามีบางอย่างผิดปกติ คือไฟล์ในคืนวันนั้น มันถูกใครบางคนลบออกไป เขาจึงพยายามเจาะหา จนพบว่าคนที่ลบนั้นคือชาว เขากับอลิซาเบธจึงรีบเดินทางไปที่บ้านของชาวทันที แต่พอไปถึง เขาก็เห็นว่าชาวมีอาการแปลกๆเหมือนไม่อยากต้อนรับพวกเขาเลย แม็กก็พยายามอธิบาย ถึงสาเหตุที่เขามาที่นี่ แต่พูดยังไงเขาก็ไม่สน เขาจะรีบปิดประตู นั่นจึงทำให้แม็กได้ผลักประตูเข้าไปอย่างแรง และพวกเขาก็เห็นว่าชาว มีอาการตัวสั่น หวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดเจน เขาพูดเพ้อถึงเอเลนอร์ว่าเธอจะมาเล่นงานเขา ในตอนนั้นเขาทั้งพูดพร้อมกับเอาผ้ามาปิดก๊อกน้ำเพื่อไม่ให้เกิดเงาสะท้อน แต่สุดท้ายเขาก็ยอมรับนะครับว่าเขาเป็นคนลบไฟล์จริงๆแต่เขาไม่รู้ว่าคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น เขาแค่ทำตามคำสั่ง ซึ่งคนที่สั่งก็คือเคนเลอร์ผู้จัดการห้างนั่นเอง และเขาก็พูดถึงชั้นใต้ดินของห้างเมฟลาเวอร์อีกด้วย พอได้รู้แบบนั้นพวกเขาทั้งสองก็รีบเดินทางไปที่นั่นทันที และพอไปถึง แม็กก็เห็นว่าที่พื้นมันมีบางอย่างผิดปกติ เขาเห็นว่ามีรอยสนิม น่าจะเกิดจากสิ่งของที่เคยตั้งอยู่ เขาจึงพยายามมองหาจนไปพบกับท่อเหล็กที่ตั้งปิดประตูทางเข้าเอาไว้ เขาก็เลื่อนมันออกแล้วจะเดินเข้าไปดูข้างใน โดยให้อลิซาเบธยืนรออยู่ข้างนอกแต่ตอนนั้นพวกเขาไม่รู้เลยว่าเคนเลอร์กำลังจับตาดูพวกเขาอยู่พอแม็กเดินเข้าไปข้างใน เคนเลอร์ก็ได้ใช้โอกาสนี้จับตัวอลิซาเบธเอาไว้ จากนั้นเขาก็ยิงปืนเข้าใส่ที่แม็กด้วยความตกใจ แม็กจึงรีบหาที่หลบซ่อน และจู่ๆเขาก็บังเอิญไปเจอกับสิ่งที่กำลังตามหา เขาเห็นว่าตรงข้างหน้า มันมีร่างของเอลินอร์กำลังนั่งอยู่ ดวงตาของเธอขาวโพลงผิวหนังหลุดลุ่ยแน่นอนว่าเธอนั้นเสียชีวิตไปนานแล้ว และหนังก็เฉลยให้เรารู้ว่าที่มันเป็นแบบนี้เกิดจากไรอันกับเจนนาที่ต้องการจะแบล็กเมลเธอเพื่อให้เธอเป็นเบ๊ตลอดไป โดยพวกเขาได้วางยาแล้วให้เคนเลอร์ผู้จัดการไปส่งที่บ้านแต่ด้วยฤทธิ์ยาเธอจึงสลบไม่รู้เรื่อง เคนเลอร์จึงได้ใช้โอกาสนี้แอบขืนใจเธอนะครับ พอเธอเริ่มมีสติเธอก็รีบวิ่งหนีเอาตัวรอดแต่มันก็ไม่ทันเพราะเขาได้ตามมาจับตัวของเธอเอาไว้ และถ้ามีคนรู้เรื่องนี้เข้า เขาต้องซวยแน่ๆนั่นจึงทำให้เขา ได้ตัดสินใจปิดชีวิตเธอทันที แต่ด้วยความโกรธจิตสุดท้ายของเธอก็เข้าไปสิงอยู่ในกระจก พอได้รู้แบบนั้น แม็กก็เข้าใจเลยว่าทำไมไรอันกับเจนน่าถึงถูกฆ่าตาย และตอนนี้อลิซาเบธก็หลุดออกมาได้แล้วเธอพยายามวิ่งหนีแต่มันก็ไม่ทัน เคนเลอร์ได้ตามมาจับตัวของเธอเอาไว้ แต่เขาก็เห็นว่าในกระจกมันไม่ใช่อลิซาเบธนะครับขณะเดียวกัน แม็กก็ได้เข้ามาพอดีพวกเขาก็ยื้อยุดฉุดกระชากจนปืนได้ลั่นไปหลายนัดและในตอนนั้น แม็กก็เห็นว่าเอเลนอร์ได้ปรากฏตัวออกมาเขาจึงผลักเคนเลอร์เข้าไปใส่กระจกจากนั้นเอเลนอร์ก็ได้จัดการกับเคนเลอร์ทันที และก่อนที่หนังจะจบ เชาก็รับสารภาพกับตำรวจ ว่าเขาเป็นคนลบคลิปในกล้อง เพื่อช่วยเคนเลอร์ปกปิดความผิดที่ทำ ทางตำรวจจึงได้สั่งลงโทษเขา แต่ก็ยังไม่ทันจะถึงไหน กระจกในห้องสอบสวนก็แตก เชาก็รู้ทันที ว่าตอนนี้เอเลนอร์ได้ตามมาเอาชีวิตของเขาแล้ว และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องยังคงสนุกเหมือนเดิม ส่วนความสยองของหนัง ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการเล่าเรื่อง ปมปริศนาที่ดูเข้าใจง่าย อีกทั้งฉากการตายต่างๆ ก็ทำได้สมจริงมากๆ และสำหรับใครที่อยากจะดูแบบเต็มเรื่อง ก็ค้นหาตามชื่อหนังได้เลย รับรองสนุก ขนดากลุกอย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ